คราวนี้เราดูนิดนึงนะคะว่า อังคารเนี่ยเอ่อจันทร์เนี่ยนะคะมาจากเรือนไหนเอาวิเคราะห์ให้ลึกเข้าไปอีกเนาะจันทร์เนี่ยมาจากเรือนอะไรเรือนสุภะนะคะดังนั้นเนี่ยจันทร์มาจากเรือนสุภะเนี่ยนะคะถ้านำมาวิเคราะห์ร่วมกันเนาะ คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบจิตใจดีนะเป็นคนใจอ่อนจิตใจดีนะคะในบางครั้งอะพอพอเป็นนิดปุ๊บอะวิเคราะห์กับ ความเป็นนิดปุ๊บอะนะคะก็เลยบางครั้งก็ทำให้โดนหลอกง่ายนะคะใจอ่อนโดนหลอกง่ายนะคะเจ้าของดาวดวงเนี้ยนะคะก็ อาจจะ มีหลายๆครั้งนะที่จะมีปัญหาหรือว่าความเดือดร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพศตรงข้ามนะคะเพราะว่า จะถูกหลอกลวงหรือล่อลวงได้อย่างง่ายๆให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเพศตรงข้ามนั่นเองนะคะ เอ่อ ในสิ่งที่ คนคนนี้นะคะเมื่อวิเคราะห์ร่วมกันเนาะ คนคนนี้ คือพื้นฐานจิตใจอย่างที่บอกนะคะว่าจันทร์มาจากเรือนสุภาพพื้นฐานจิตใจเขาก็จะดีมากอยู่แล้วเป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะคราวนี้เราลองมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะในเรื่องของดาวตนุรักษ์บ้างนะคะ เมื่อกี้ดาวกุมลัคนาไปแล้วนะนะคะแต่ว่าความเป็นตัวตนของคนคนนั้นเนี่ยนะคะเราจะสามารถวิเคราะห์ได้เพิ่มเติมนะคะจากดาวที่มากุมตนุรักษ์นะคะหรือว่ามากุมดาวประจำตัวนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วดาวประจำตัวของของคนที่อยู่ในตารางโหรเนี้ยคือดาวอังคาร นะคะดังนั้นเนี่ยใน ในตารางโหรนี้นะจะเห็นว่า ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโดนเอ่อเขาเรียกว่าโดนกุมนะคะหรือว่าดาวเกตเนี่ยมากุมนะคะ ดาวเกตหรือพระเกตเนี่ยเมื่อมากุมดาวอังคารนะคะ เอ่อจะ เขาเรียกว่าจะมีการส่งเสริมดาวอังคารขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเมื่อกุมดาวดวงใดนะคะเขาจะทำให้ดาวดวงนั้นน่ะแสดงความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ แบบทวีคูณขึ้นไป นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวเกต มากุมดาวอังคารดาวอังคารจึงแสดงออกที่เป็นพระอังคารนะคะทั้งแง่บวกนะคะและแง่ลบเนี่ยนะคะได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นแบบอังคารก็จะมีกำลังมากขึ้นนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากขึ้นมีความกล้าหาญมากขึ้นนะคะมีความแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ มีอำนาจที่จะอยู่เหนือผู้อื่นเนี่ยมากขึ้นนะคะรวมไปถึงถ้าในข้อเสียนะคะก็คือมีความบุ่มบ่ามนะคะทางอารมณ์นะคะค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์และความก้าวร้าวเนี่ย ได้น้อยลงนะคะ คราวนี้นะคะเรามาดูนะคะว่าถ้าเกิดว่า วิเคราะห์ให้ลึกเข้าไปอีกนะคะเราไปดูว่าพระเกศเนี่ยนะคะมาจากเรือนไหนนะคะ พระเกศนะคะหรือว่าดาวที่เป็นดาวเกตนะคะจะเป็นเกษตรร่วมนะคะจะเป็นเจ้าของบ้านร่วมอะค่ะกับดาวพุธในราศีมิถุนนะคะดังนั้นเนี่ย เขาเป็นเกษตรร่วมกับดาวพุธในราศีมิถุนปุ๊บนะคะเราก็จะสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์ได้ว่าเขาเป็นเจ้าของเรือนมรณะนั่นเองนะคะ ดาวพระเกศนะคะที่เป็นเรือนมรณะเป็นภพมรณะแล้วก็มากุมตนุลักษ์นะคะอันนี้นะคะก็ เราก็จะต้องเอาเรือนมรณะเนี่ยนะคะจะจะต้องเอาเรือนมรณะมาวิเคราะห์ร่วมกันนะคะกับในเรือนราภะนะคะ เมื่อ เราวิเคราะห์ร่วมกันแล้วนะคะเราจะพบว่าโอเคคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ทำอะไรมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ทำ ทำทุกอย่างนะคะตัดสินใจทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆนะคะเพราะว่าราภะเนาะแล้วก็เมื่อ มรณะมากุมปุ๊บนะคะ ตรงเนี้ยนะคะเป็นพระเกศมรณะมากุมเนี่ยนะคะในเรื่องที่เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็วทำเร็วคิดเร็วนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะอาจจะนำความเดือดร้อนมาได้นะคะ หลายๆครั้งมักจะพบเจอในเรื่องของความเสียหายเดือดร้อนนะคะโดยเฉพาะการที่คิดเร็วทำเร็วเกินไปนะคะหรือการที่แบบควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เป็นรักนะคะรักโลภโกรธหลงเกลียดนะคะจะรุนแรงหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดๆก็คือจะรุนแรงหมดเลยนะคะจะสุดขั้วสุดขีดหมดเลยทุกอย่างนะคะจึงทำให้อาจจะเกิดความเสียหาย ขึ้นมาได้นะคะดังนั้นตรงนี้ก็เจ้าของดวงก็ควรที่จะต้องระวังนะคะ ในบางครั้งนะคะก็ เขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะจะเข้าใกล้คนที่เรียกว่าเป็นโรคสองบุคลิกได้ด้วยนะคะดังนั้นตรงเนี้ยก็ถ้าเกิดว่า เจ้าของดวงชะตาเรียนรู้นะคะในดวงชะตาของตนเองก็สามารถที่จะ ปรับอารมณ์นะคะแล้วก็ เพิ่มในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะคะมีลดมีเพิ่มต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ในเรื่องของแง่มุมข้อเสียตรงนี้ได้นะคะ